ดราม่าพิมรี่พายลงโทษลูกน้องให้ถอดกางเกงโชว์กลางไลฟ์สด กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ปริ๊ดแตกกลางไลฟ์สดจนขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้ง ก่อนต่อมาชาวเน็ตได้นำประเด็นอีกประเด็นที่พิมรี่พายลงโทษลูกน้องกลางไลฟ์สดขายของ โดยมีการบังคับให้ลูกน้องถอดกางเกงโชว์กลางไลฟ์สดในวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าลูกน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นสาวประเภทสองทำงานผิดพลาดพิมรี่พายจึงให้ลูกน้องเต้นโชว์กลางไลฟ์สดจากนั้นก็บอกให้ถอดกางเกงโชว์ก้น ก่อนต่อมาก็ยังเรียกลูกน้องอีกคนออกมาโชว์หุ่นและถอดกางเกงโชว์เป้า หลังจากที่ประเด็นดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปก็ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์กันสนั่นว่าการทำแบบนี้ไม่เหมาะสมแบบนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล แต่บางคนก็มองว่ามันเป็นคอนเทนต์และลูกน้องก็เหมือนเต็มใจที่จะทำ
หากคุณกำลังมองหาที่ฝากขายรถ สยามคาร์ ดอท คอม พร้อมให้บริการ รับประกันปลอดภัย มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามคาร์ ดอท คอม โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก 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 ศูนย์ หก ศูนย์ หรือ แอดไลน์ ที่ แอท สยามคาร์